พอน้ำมันเริ่มร้อนนำหมูลงไปผัดได้เลยครับ ยียีกระจายหมูออกก่อนนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ซีอิ๊วขาวครับหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำหวานครับเล็กน้อยอย่าใส่เยอะนะครับ นิดเดียวแค่นี้พอ ไม่งั้นเดี๋ยวดำครับ ผัดให้เข้ากัน พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแบบนี้แล้วใส่กระเทียมเจียวลงไปครับ นะครับพอเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็พริกไทยครับ นิดหน่อย หอมเลยคราวนี้ เมนูง่ายๆบ้านๆนะครับ